แกเป็นใครอ่ะ แกจับเอกมันไปทำไม
หรือแกอยากให้ลูกแกโดนปาดคอตายเสียตอนนี้เลย
คุณจะไปต่อ หรือว่าหยุดเกมแค่นี้
ไม่เป็นไร คุณปลอดภัยแล้ว
เอาไปไปยิงทิ้งไป
หาเอกโพธิ์ดำอยู่ใช่ไหม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนพดาใจสะอาด
ยอดปัง ยอดปัง ยอดปัง
ยอดปัง
กูมาทำอะไรที่นี่วันเนี้ย
อืม อยากรวยนะ ก็อธิษฐาน แล้วก็เป่าเลย
ไอเอกไอเด็กเวน